ค่ะทุกคนเดี๋ยวนกแก้วพบกับนกแก้วชาแนลในคลิปนี้นะคะ ทุกคนนกแก้วจะพาเดินดูหอยค่ะ ทุกคนนี่หอยต่างๆหลายๆนานาชนิดเลยค่ะ แต่ละชื่อก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ทุกคน นู่น อันนู้น งวงช้างโบราณนะคะ ตัวนู้นน่ะงวงช้างโบราณ อันนี้หอย อันนี้หอยกระต่ายนะคะ นี่หอยกระต่าย นี่หอยกระต่าย นี่ อันนี้หอยกระต่าย นี่ นี่หอยกระต่าย อันนี้หอยหน้ายักษ์นะคะ นี่หอยหน้ายักษ์ นี่หอยหน้ายักษ์ นี่ อันนี้หอยนานดอกไม้ หอย แจกัน อันนี้หอยแจกันนะคะ นี่ ไปดูไปเรื่อยๆ ตามนกแก้วดูได้เลยนะจ๊ะ สวยค่ะ นี่ หอยนมสาวชมพู อันนี้คือหอยนมสาวชมพูนะคะ ทุกคน อันนี้คือหอยนมสาวนะคะ นี่ นี่ อันนี้หอย แดงเล็ก อันนี้หอยนมเล็กนะคะ นี่ นี่ค่ะ หอยนมสาวนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่นี่หอยเยอะมาก แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์หอยด้วยนะ นี่ค่ะ นี่ นี่ ดูสิคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ ทุกคนสวยไหม สวยสวย นี่ หอยแปลกๆหลายๆนานาชนิดเลย นี่ เดี๋ยวนกแก้วตามพาดูนะคะ ตามนกแก้วดูได้เลย นี่หอยแต่ละอย่างนะคะนี่ พามาดูพิพิธภัณฑ์หอย นี่หอยเป๋าฮื้อนะนี่หอยเป๋าฮื้อ นี่ อันนี้หอยปะการัง นี่ โอ้ยตัวนี้สวย นี่ โอ้ นี่ นี่ อันนี้หอย นี่ อันนี้หอยพับนะคะ นี่หอยพับ นี่ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน นี่ สวยๆอันนี้หอยตาบ โน่น ดูฝั่งนู้นกันดีกว่า ตามนกแก้วได้เลยจ้า นี่หอยหัวใจ นี่ ไปดูฝั่งนู้นกัน นี่ นี่
ใช้ประโยชน์จากท้องสีขาวทำให้ก้อนปลานั้นแน่นเข้า
นี่ นี่ อันนี้หอยสังวาลค่ะทุกคน นี่ สวยมากเลย อันนี้หอยอะไรก็ไม่รู้นี่ นี่ สวยสวย
ตื่นตระหนกและสับสน
พอเราออกจากพิพิธภัณฑ์เปลือกหอยแล้ว เราก็มาไหว้พระขอพรกันบนโบสถ์ค่ะทุกคน ที่นี่นะคะเป็นโบสถ์สองชั้นนะคะ มีลิฟต์ให้ขึ้น พอเข้ามาในตัวโบสถ์แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นภาพฝาผนังที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งโบสถ์ยังสวยเลยค่ะทุกคน ที่นี่นะคะ วัดบัวขวัญนะคะ มีพิพิธภัณฑ์เปลือกหอย มีถ้ำพญานาคล่ะค่ะ แล้วก็มีโบสถ์ที่สวยงามนะคะ ใครที่ยังไม่เคยไปนะคะ ขอเชิญชวนเลยค่ะ ไปเที่ยวได้เลย แล้วก็จะเห็นความสวยสดงดงามของวัดแห่งนี้นะคะ ก็มีความสวยสดงดงามไปดูเปลือกหอยที่แปลกตานะคะ ใครที่ยังไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นว่าเปลือกหอยมีหลายชนิดมากมายนะคะ แม้กระทั่งหอยใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่เคยไปนะคะ เชิญชวนเลยค่ะ วัดบัวขวัญค่ะ ทุกคนหอยมือเสือยักษ์นะคะ ทุกคนสวยมากใหญ่มากเลย นี่หอยมือเสือยักษ์นะตัวนี้ ใหญ่มาก อ๋อไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ทุกคนเลย นี่ดูนี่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 หอยมือเสือยักษ์นะคะดูทุกคนดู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 นี่ป๊าดตัวใหญ่มากหอยมือเสือยักษ์
โอ้
นี่ อันนี้หอยโคกยักษ์ค่ะทุกคน นี่ดู นี่ มันจะเป็นฟอสซิลแล้วเนาะมันจะเป็นหินแล้วนะเนี่ย เนี่ยหอยโคกยักษ์เนี่ย โอ้โห นี่ค่ะทุกคนดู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 หอยแต่ละอย่าง เปลือกหอยแต่ละอย่าง นี่นี่หอยทะเล อ๋อ มอสทะเล นี่ปลาดาว อันนี้ม้าน้ำ นี่ อันนี้หอยกาบน้ำจืด นี่นี่หอยกาบน้ำจืดดูสิคะทุกคนหอย สวยสวยนี่หอยแมลงภู่นี่ อันนี้หอยหมากทุเรียน อุ้ยดูค่ะทุกคนสวย นี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย พามาดูหอยนะคะวันนี้ นี่ นี่อุ้ยสวย นี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน อันนี้หอยยักษ์ นี่ นี่ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกแก้วชาแนลด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย